สวัสดีครับ อันนี้เป็นเทปสุดท้ายของข้อสอบปี หกสี่ นะครับ และน่าจะเป็นเทปสุดท้ายที่พี่อัดให้ก่อนที่เด็กเข้าเตรียมรุ่น แปดเจ็ด นะ ก็คือเดี๋ยวรุ่นหน้า แปดแปด เนี่ยพี่ก็จะพยายามมาอัดเพิ่มเติมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบปี หกสาม หกสอง หรือว่าถ้าเป็นข้อสอบปี หกเจ็ด ที่กำลังจะสอบอยู่เนี่ยก็ถ้าเกิดพี่ๆเขาจำมาให้เนี่ยพี่สัญญาว่าเดี๋ยวพี่จะเอามาเฉลยให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ก็คือทุกข้อเลยนั่นแหละ ก็ในเทปนี้จะเหลือแต่ข้อง่ายๆและทั้งหมดก็คือเป็นข้อโลกอวกาศดาราศาสตร์ดินหินแร่ทำไมพี่ถึงได้พูดว่ามันค่อนข้างง่าย ข้อหนึ่งก็คือฟิสิกส์เนี่ยมันคำนวณยากกว่า สองคือโลกอากาศดาราศาสตร์ดินหินแร่เนี่ยถ้ารู้ปุ๊บตอบเลย ส่วนใหญ่รู้ทั้งนั้น เช่นเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู ข้อ ยี่สิบเอ็ด ตึ้ม ส่วนใดของโลกที่สะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์น้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดนะ อ่านดีๆนะครับ เวลาเจออะไรมากสุดน้อยสุดเนี่ย นี่ขีดไว้ก่อนเลย น้อยสุด งั้นน้องลองคิดภาพก่อนนะครับ สมมุติน้องไม่มีความรู้ในการท่องอะไรพวกนี้เลย น้องต้องคิดว่าอะไรที่มันสะท้อนแสงได้ดีเนี่ย ระหว่างสีดำกับสีขาวเนี่ย น้องต้องเดาว่าสีอะไรที่สะท้อนแสงได้ดีก่อน คือหนึ่งคือสีดำแปลว่ามันดูดทุกสีไม่ปล่อยเลย สีขาวเนี่ยแปลว่ามันสะท้อนทุกสีเลย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ค่อนข้างเป็นสีขาวหรือสะท้อนผิวแบบมันวาวได้ดีเนี่ย มันจะสะท้อนแสง สะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ได้ดี น้องเห็นเลย โอเค ก้อนเมฆสีขาว ชั้นบรรยากาศก็คือพวกละอองน้ำไอน้ำ ผิวน้ำเงี้ย น้องก็ต้องเดาก่อนว่าเป็นพื้นผิว งั้นน้องก็ตอบพื้นผิวจบตูมเสร็จ แต่ความง่ายที่สุดของข้อสอบแบบนี้คือ พี่เคยย้ำแล้วว่าน้องควรจะซื้อหนังสือแบบนี้ พี่เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ มันจะมีหกเล่มนะครับ นี่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หนังสือวิชามัธยมศึกษาปีที่สองเล่มหนึ่งอะไรเงี้ย มันจะมีมหนึ่งเทอมหนึ่ง หนึ่งเทอมสอง สองเทอมหนึ่ง สองเทอมสอง สามเทอมหนึ่ง และสามเทอมสอง หกเล่มนะ แล้วมีเรื่องเทคโนโลยีนิดหน่อยน้องก็ซื้อแค่หกเล่มนี้ก่อน ข้อสอบออกไม่เกินอันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วน้องบางคนไม่เชื่อนะครับ นี่น้องเปิดไปเล่มนี้มหนึ่งเล่มสอง นี่ข้างหน้ามันจะเขียนเป็นรูปเลยเนี่ย เรื่องเทอร์โมมิเตอร์ อุณหภูมิลมฟ้าอากาศ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบสอง เกร็ดน่ารู้ <laughs> เกร็ดน่ารู้อยู่อย่างนี้นะครับ รังสีจากดวงอาทิตย์ที่แผ่มายังโลกมีการสะท้อนและดูดกลืนยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะท้อนบรรยากาศ หกเปอร์เซ็นต์ ดูดกลืนบรรยากาศ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนโดยเมฆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนโดยพื้นผิว สี่เปอร์เซ็นต์ ดูดกลืนโดยพื้นผิว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายสะท้อนที่ผิวน้อยที่สุดนะครับ เขาถามอะไรสะท้อนน้อยสุดน้องตอบพื้นผิว ซึ่งมันก็ make sense อยู่แล้ว แล้วมันก็มีอยู่ในเนี่ยคือเนี่ยไฮโกรไฮโดรมิเตอร์ก็มีเป๊ะ ทุกๆอย่างมีในเล่มนี้แทบทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือ ควรจะซื้อหนังสือ ที่ตาม หนังสือติวต่างๆกวดวิชาต่างๆเนี่ยเป็นรองนะครับทำพวกนี้ให้ครบอ่านให้จบทุกหน้าก่อนสำคัญที่สุดนะครับนี่อันดับที่หนึ่งนะอ่ะจบข้อแรกข้อยี่สิบเอ็ด <laughs> ง่ายมากเลยนะครับ เหมือนแจกแต้มเราเราไล่จากง่ายไปยากครับนี่แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ เกินไปเกินไป เช่นข้อสิบหก คือวงแหวนไฟ Ring of Fire นี่มันเป็นอะไรที่ดีหมายถึงว่าบริเวณที่มันเกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆเนอะเกิดสึนามิอะไรพวกนี้ ก็คือเป็นเขาควรจะถามว่า concept อันนี้มันคืออะไรไม่ใช่ถามว่ามีอะไรอยู่หรือไม่อยู่มันเป็นชื่อ ก็ถ้าจำไม่ได้ก็จบอ่ะพวกนี้พูดตรงๆนะครับถ้าพี่ไปสอบพี่ทำไม่ได้แล้ว <laughs> พี่จำชื่ออะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็อันนี้มันรู้สึกก็น้องไป search ดูก็จะหาความรู้ได้นะครับมันตอบเอ็ดหน้านะครับอันนี้พี่ไปหามาให้เรียบร้อยแล้วนะอย่างเงี้ย ข้อสอบแบบนี้คือรู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้เลยนะครับมันควรจะ เก็บแต้มจากข้อพวกนี้นะอ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปอีกนะครับ อ้าวข้อนี้ง่าย จะทำในนี้เลยดีกว่า น่าจะครบทุกข้อแล้วข้อสิบสี่ ขออนุญาตทำใน iPad เลยเนาะ ข้อใดต่อไปนี้ที่ไม่ถูกต้องครับ ไม่นะครับย้ำเขาถามไม่ถูกต้องนะครับ โอเค มันมีธรณีภาค นะฐานธรณีภาค ก็ไม่มีอะไร <laughs> ฐานธรณีภาคอยู่ในส่วนเนื้อโลก ฐานธรณีภาคเป็นส่วนหนึ่งของแก่นโลก เปลือกโลกเป็นส่วนของธรณีภาค อ่าในคลาสสิกความหนาของเปลือกโลกน้อยกว่าเนื้อโลก และทั้งคู่น้อยกว่าแก่นโลกโอเคอันนี้อันนี้ง่ายอันนี้ควรจะรู้ก่อนแก่นโลกเนี่ยเขาหมายถึงแก่นโลกชั้นในและชั้นนอกถ้ารวมกันมันจะหนาสุดนะ งานนี้มาถูกอยู่แล้วความหนาแน่นของเปลือกโลกน้อยกว่า ก็ไม่มีอะไรเนี่ย ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องน้องก็ลองลองลองเดาก่อน ธรณีภาคนะครับ ธรณีภาคนะครับ คือตลกมากฐานธรณีภาค ฐานของที่มันเป็นพื้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของแก่นโลกได้ยังไง <laughs> คือคือ มันตลกมากอะคำถามมัน คือส่วนตัวพี่ว่ามันถามแบบค่อนข้างคลาสสิกมากครับพวกนี้มีอยู่ในหนังสือกระทรวงนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะมันจะมีเรื่องโลกของเราเนี่ย นี่ลมฟ้าอากาศนี่นี่ลมฟ้าอากาศนะมันจะมี บทหนึ่งเป็นเรื่องโลกของเราเดี๋ยวพี่หาให้ดูก่อนนะเนี่ยเนี่ยแก่นโลกชั้นนอกแก่นโลกชั้นในเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยแต่ละชั้นเนี่ยมันคืออะไร อันไหนเป็นแผ่นเปลือกโลก ดังนั้นคือจริงๆน้องอ่ะแค่อ่านตามหนังสือกระทรวงพวกนี้ทุกเล่มเนี่ย มันน่าจะครบเลยนะครับราคามันไม่ได้สูงมากรู้สึกว่าที่โรงเรียนจะแจกให้น้องฟรีด้วยนะครับถ้าโรงเรียนไหนไม่มีแจกเนี่ยพี่พี่ขับรถไปซื้อที่ศึกษาภัณฑ์นะน้องอาจจะกด Shopee มันมีเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ Shopee ช่วยชีวิตทุกอย่างเลยนะน้องก็ ไปสั่งซื้อมาได้เลยนะครับเพราะนั้นข้อใดไม่ถูกต้องก็ฐานธรณีภาคเป็นส่วนหนึ่งของแก่นโลกเลยนะ อย่างนี้ก็เป็นข้อสอบคลาสสิกอะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษอ่ะมีข้อสิบสามน่าสนใจเดี๋ยวดูซิเราเหลือข้ออะไรมั่ง ทำแล้วทำหมดแล้วทำหมดแล้วทำหมดแล้วเหลือข้อสิบสามใช่ไหม แต่สิบสามเนี่ยอาจจะต้องอธิบายยาวหน่อย สิบสามข้อหนึ่ง มีอีกไหมวะ อ่ะห้ากับหก คือต้องทำข้อง่ายก่อนนะครับต้องทำข้อง่ายก่อน <laughs> ทำห้ากับหกแล้วค่อยทำสิบสามแล้วกัน พี่เปิดไปข้อห้ากับข้อหกนะเดี๋ยวทำในนี้เลยแล้วกัน ข้อห้าถามว่าข้อใดผิดนะครับ เดี๋ยวเปิดดูพร้อมกันเลย ข้อใดต่อไปนี้ที่ผิด ชุบ ผิดนะผิดนะเวลาเขาถามถูกผิดน้องฝนดูก่อนข้อใดผิดนะครับ ภูเขาไฟระเบิดจะปล่อยแก๊ส มีเทนคาร์บอนไดออกไซด์ ซี เอช สี่ นะครับ L L K นะมีเทนนั้นอันแรกแอมโมเนียนะแก๊สแอมโมเนียสมมติน้องไม่รู้น้องอ่านไปต่อ แก๊สแอมโมเนียสังเคราะห์ได้ไนโตรเจนและไฮโดรเจนชั้นบรรยากาศเมื่อรับแสง <laughs> ชั้นบรรยากาศโอเค แอมโมเนียนะ แบคทีเรียในมหาสมุทรใช้คาร์บอนไดออกไซด์และคายออกซิเจน <laughs> โอเคอันที่น้องตอบได้ชัวร์ก็คืออันนี้ เพราะว่าเด็กทุกคนท่องเก่งอยู่แล้วอากาศองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็เป็นไนโตรเจนกับออกซิเจนเป็นแก๊สอะตอมคู่นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนนี้ปัญหาก็คือภูเขาไฟระเบิดจะปล่อยแก๊สพวกนี้จริงไหมแก๊สแอมโมเนียเนี่ยสังเคราะห์ได้ไนโตรเจนและไฮโดรเจนในชั้นบรรยากาศเมื่อรับแสงอาทิตย์ในชั้นบรรยากาศจริงไหม เนี่ยสังเคราะห์ได้พวกนี้ไหมหมายถึงว่า พวกนี้ถ้าอยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นแบบไอโอที่มีไอออนน้องดูเทปหกห้าหกเลยนะไอโอโนสเฟียร์เนี่ยมันจะแตกเป็นไนโตรเจนกับไฮโดรเจนจริงไหม <laughs> คลาสสิกนะแบคทีเรียในมหาสมุทร ก็คือคายออกซิเจนจริงไหมเหมือนพวกสาหร่ายเนี่ยจริงหรือเปล่าน้องลองดูสิ เนี่ย จริงคลาสสิกก็แบคทีเรียในมหาสมุทรตอนแรกก็คือทำให้ ใช้คาร์บอนไดออกไซด์เกิดออกซิเจนทำให้โลกเราเนี่ยโลกเราสมัยก่อนนะครับมันมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เยอะสิ่งมีชีวิตบนโลกมันอยู่ไม่ได้ มันยังไม่กำเนิดนะแบคทีเรียในมหาสมุทรนี่ก็ค่อยๆทำให้เกิดเหตุการณ์ คาร์บอนไดออกไซด์มันหายไปเปลี่ยนไปออกซิเจน วนวนวนไปเรื่อยๆจนถึงมันเหมาะสมงั้นถูก แอมโมเนียเนี่ยก็คือไนโตรเจนกับไฮโดรเจนอยู่แล้วน้องก็ต้องเดาว่าพอชั้นที่เป็นไอออนเวลาแตกตัวเป็นประจุเนี่ยมันก็จะเป็นไนโตรเจนไฮโดรเจนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นภูเขาไฟระเบิดปล่อยแก๊สสามตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ผิดนะครับโดยเฉพาะ ซี เอช สี่ เนี่ยมันค่อนข้างตลกนะ ซี เอช สี่ เนี่ยเป็นพวก แอล เค นี่มันตลกมากนะครับข้อสอบแบบนี้นะพูดตรงๆครับพี่ไปสอบพี่ก็จะตัด choice ทิ้งแต่ถามว่ารู้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นคำแนะนำคือถ้าน้องเจอข้ออย่างนี้ปุ๊บน้องต้องอ่าน จากหนังสือกระทรวงพวกนี้แล้วมันจะมีครบพี่ไปเปิดแล้วมันมีจริงๆนะครับอธิบายครบเลยมีนี้มีนี้คือเวลาอาจารย์เขาออกข้อสอบเขาก็เปิดหนังสือกระทรวงตรงเนี้ยแล้วเขาก็นั่งดูเลยว่าเออมีไหนน่าสนใจมั่งเขาออกเนอะข้อสอบพวกนี้น้องก็ต้องตัดช้อยให้เก่งๆนิดนึงแต่อย่างข้อแบบนี้ พี่แนะนำให้เก็บคะแนนให้ได้ยิ่งๆเลยนะครับ ข้อนี้ ข้อหก ต้องเก็บให้ได้นะครับ แกนโลกเอียงกับโลกหมุนรอบตัวเองเป็นสาเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ใดบ้างอ่ะคลาสสิกนะครับแกนโลกเอียง คือถ้าสมมติน้องท่องได้ก่อนอ่ะแกนโลกเอียงมันก็จะมีช่วงที่ดวงอาทิตย์ไปเหนือสุดกับดวงอาทิตย์ไปใต้สุดถูกไหมพอไปเหนือสุดดวงอาทิตย์ไปเหนือสุดซีกโลกเหนือก็จะมีกลางวันยาวเขาเรียกฤดูร้อนในดาราศาสตร์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะท่องในทันทีว่าแกนโลกเอียงนะขึ้นกับฤดูกาลทางดาราศาสตร์ คำว่าฤดูกาลทางดาราศาสตร์ไม่ใช่ฝนตกอะไรพวกนั้นนะครับนั่นทาง อุตุนิยมวิทยาทางดาราศาสตร์ก็คือกลางวันยาวนานกว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ ดังนั้นฤดูกาลเนี่ยมันก็จะตอบ A ก่อนละน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยไม่ใช่น้ำขึ้นน้ำลงเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าน้ำเกิด น้ำเกิดเป็นเหตุการณ์เมื่อขึ้นสิบห้าค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำนะ ก็คือจะมีช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุดและลงสูงสุดเหตุการณ์นี้เรียกน้ำเกิดมันเหมือนมีชีวิตอะ ส่วนแรมแปดค่ำขึ้นแปดค่ำเนี่ย เจ็ดแปดค่ำประมาณนั้น น้ำมันจะเท่ากันทั้งโลกคือไม่ลงเตี้ยไม่ขึ้นสูงโดยเอฟเวอเรสมันจะใกล้ๆทั้งวันทั้งคืนอันนี้เขาเรียกน้ำตายโอเคนะ Spring tide อย่างเงี้ย Neap tide โอเคนะครับ โอเคโลกหมุนรอบตัวเองก็คือจะเห็นดวงอาทิตย์เห็นดาวขึ้นและตกน้องก็ต้องตอบว่าเกิดกลางวันและกลางคืนคือความจริงสุริยุปราคาจันทรุปราคาเนี่ยมันเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองด้วยโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วยดวงจันทร์หมุนรอบโลกด้วยแต่มันจะเกิดเมื่อ ระนาบการโคจรมันตัดกันพอดีเนี่ยอย่างกล้องอ่ะมือเห็นว่ามันบังหน้าพี่พอดีถูกป่ะแต่วงโคจรมันไม่ได้เป็นอย่างนี้บังตลอดวงโคจรจริงๆมันเอียงลงเอียงขึ้นเห็นป่ะอย่างนี้ไม่บังเห็นนะตอนใกล้สุดตอนไกลสุดไม่บังเพราะนั้นมันจะไม่บังไม่บังไม่บังจนถึงถึงจุดหนึ่งเป็นอย่างนี้ปุ๊บเห็นป่ะอันนี้บังแล้ว นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยนะวงโคจรมันเอียงเขาเรียกว่ามีเพลนระนาบอะไรอย่างนี้ดูอย่างนี้จะง่ายกว่าหน้าพี่เป็นดวงอาทิตย์นะนี่เป็นโลกนี่เป็นดวงจันทร์มันไม่ได้โคจรอย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ยมันบังตลอดถูกป่ะ มันโคจรเพลนเอียงไปอย่างนี้ เห็นไหมมีลงต่ำ แล้วก็มีขึ้นสูงมันไม่บังกัน เนี่ย เห็นไหม อย่างนี้บังแล้วนะ เนี่ยวงโคจรเมื่อไหร่มันตัดระนาบเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าตัดจุดโหนด เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็ไม่บังถูกป่ะ เห็นไหม ไม่บังจนหลังสุดมันถึงจะบังอีกทีเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะมีปีหนึ่งเนี่ยจะมีจันทรุปราคาและสุริยุปราคาอย่างละสองครั้งแน่ๆ ตอนที่มันตัดจุดโหนดถูกไหมแต่แค่เราไม่ได้อยู่ในบริเวณที่มันเกิดโอเคนะซึ่งมันจะห่างประมาณครึ่งรอบของดวงจันทร์ก็สิบห้าวันอะไรอย่างนี้แล้วก็เหตุการณ์ก็จะห่างประมาณหกเดือนโดยประมาณโดยประมาณนะครับคร่าวๆก็ตอบคลาสสิกเลยส่วนแกนโลกเอียงทำไมเกิดฤดูกาลก็คือพอมันเอียงปุ๊บมันก็ทำให้ ขั้วเหนือชี้ไปทางดวงอาทิตย์ หรือไม่ก็ขั้วใต้ชี้ไปทางดวงอาทิตย์มากกว่าในบางบริเวณในปีเช่นอย่างนี้ อย่างนี้กลางวันเท่ากลางคืน อันนี้ซีกโลกเหนือกลางวันยาวกว่า อันนี้ซีกใต้กลางวันยาวกว่า เห็นนะซีกใต้มันจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า โอเคนะอย่างข้อหกก็คลาสสิกง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องจะทำได้ทุกข้อเห็นปะโลกอากาศดาราศาสตร์นี่กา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 ไม่รู้ก็ทำไม่ได้ครับถ้ารู้ก็ตอบเลยแล้วดาราศาสตร์เนี่ยมันเป็น concept มันไม่ใช่การท่องเพราะฉะนั้นน้องจะทำคะแนนได้คือคะแนนมันเท่าฟิสิกส์และทำได้เร็วแล้วก็ไม่ใช่มั่วด้วยไม่ใช่ว่าจำได้หรือไม่ได้ด้วยเป็นการเข้าใจนะ ก็เยี่ยม นะครับตอนนี้น้องก็เหลือเพียงแค่ ข้อเดียวแล้ว ก็คือข้อที่เป็นข้อสอบสิบสามนะครับเป็นข้อสอบที่ออกผิดนะครับผิดสองปีติดเลยนะครับ ก็ผิดยังไงเดี๋ยวจะอธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมมันถึงผิด แล้วก็ค่อยมาดูว่ามันอ่ะดูก่อนแล้วกันว่ามันตอบอะไรเพื่อความแบบเข้าใจง่ายๆ เดี๋ยวพี่ทำไปเลยคือข้อนี้มันผิดหนักมากนะครับผิดแทบทุกปีเลย เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้แสดงภาพมุมมองการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์จากผู้สังเกตที่อยู่ละติจูดสิบห้าองศาเหนืออ่ะสิบห้าองศาเหนือยี่สิบเอ็ดธันวาเป็นวัน Southern Solstice บางคนเรียกว่า Winter Solstice นะครับไม่ควรครับ Southern Solstice แปลว่าดวงอาทิตย์ไปทางใต้สุดเขาเรียกทักษิณายัน Winter Solstice หมายถึงว่าซีกโลกเหนือเนี่ยพอดวงอาทิตย์ไปทางใต้สุด มันจะเป็นช่วงวันที่แบบกลางคืนยาวนาน เขาเลยเรียก Winter Solstice ก็คือเป็นเหมายันนะเป็นแบบฤดูหนาวมาเยือนอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรดวงอาทิตย์จะเอียงไปทางใต้สุด นะครับเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์เนี่ยจะขยับไปทางใต้จากวงโคจรปกติที่ตัดตะวันออกตะวันตกเอียงไปทางใต้มากที่สุดนะครับ น้องก็ต้องดูก่อนอันนี้ดวงอาทิตย์เอียงไปทางเหนือผิดชัวร์ เห็นไหมเอียงไปทางเหนือเนี่ยผิดชัวร์ ดวงอาทิตย์กลางวันเท่ากลางคืนนี้ผิดชัวร์น้องก็เหลือสองรูป ละติจูดสิบห้า ละติจูดศูนย์เนี่ยเหนือดาวเหนืออยู่ตรงพื้นเลยถูกไหม แกนหมุนที่มันอยู่ใหญ่สุดเนี่ยที่หมุนนี่นี่คือแกนตัดตะวันตกตะวันออกเนี่ย แกนเนี่ยมันจะชี้ที่พื้นเลยเพราะดาวเหนืออยู่ที่พื้นเลยถูกไหม ละติจูดศูนย์ถ้าละติจูดสิบห้าดาวเหนือก็จะเอียงขึ้นฟ้าสิบห้าองศานี่ นี่ดาวเหนือนะ ชี้ไปที่ดาวเหนือก็ North Celestial Pole นะจำได้ปะ นี่ มันก็จะขึ้นไปสูงสิบห้าองศา เพราะฉะนั้นไอ้วงที่มันตัดกลางวันกลางคืนเนี่ยมันก็จะเอียงไปสิบห้าองศาเหมือนกันเพราะนั้นรูปที่ดีที่สุดก็เลยตอบข้อสอง อันนี้ก็เลยผิด แต่ถามว่า อะไรผิดสิ่งที่ผิดในข้อนี้คืออันนี้ พระเจ้าเขียนมาได้ไงว่ามุมนี้ ยี่สิบสามจุดห้า ผิดสุดๆนะครับ ยี่สิบสามจุดห้า คือมุมนี้นะครับ มุมที่ลงมาจากแกนกลางวันเท่ากลางคืนครับ ซึ่ง มุมนี้ไม่ใช่ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับโคตรมั่วเลยครับมั่วมากๆครับแต่มันตอบได้ข้อเดียวคือข้อสองนะพี่มั่นใจข้อสอบผิดสองปีติดครับคือถ้าเกิดว่าอาจารย์ที่ออกข้อสอบฟังอยู่อะไรก็ตรงนี้ต้องศึกษาใหม่นะครับตรงนี้ไม่ถูกต้องมากๆนะครับต้องใช้ตรีโกณมิติในทรงกลมสามมิติคิดนะครับไม่ใช่ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับอ่ะเรามาดูดีกว่าทำไม อันนี้เยี่ยมมากครับน้องทำเสร็จทุกข้อแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนเพิ่มเติมให้ในข้อนี้นะครับว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นยังไงแล้วก็ ขอบคุณมากเนอะที่อุตส่าห์ดูกันมาต้องสามปีติดต้องโหกี่เทปวะสี่ สี่ สาม สิบสองเทปนะก็เป็นสิบชั่วโมงอะหวังว่าคงได้เลยไม่มากก็น้อยนะครับปีนี้พี่ก็พยายามทำให้หนึ่งทรงกลมท้องฟ้าเป็นจินตนาการว่าเรากำลังมองท้องฟ้าอยู่ เราเห็นท้องฟ้าครึ่งหนึ่ง นี่คือเส้นขอบฟ้าของเราข้างบนเราเห็นข้างล่างเราไม่เห็น จุดสูงสุดบนท้องฟ้าเรียกจุดเซนิต จุดล่างสุดของท้องฟ้าเรียกจุด nadir nadir ก็ได้ เส้นขอบฟ้าเรียก horizon โอเคนะดาวทั้งหมดหมุนรอบอะไร คิดง่ายๆก็คือโลกมันหมุนรอบแกนโลกดาวก็จะหมุนรอบแกนแกนนี้ ถ้าน้องจำได้ โลกเนี่ย ความน่ารักของโลกคือ นี่คือแกนที่โลกหมุนโลกหมุนแบบกดมือขวานะอย่างนี้ชี้ไปจุดหนึ่งบนท้องฟ้าเรียก เอ็น ซี พี ดาวเนี่ยนี่คือ ลัติจูดศูนย์ นี่ สมมุติน้องอยู่ที่ลัติจูดใดๆ เป็นลัติจูดฟรีแล้วกัน ฐานนะ น้องจะเห็นทันทีว่าไอ้ดาวเหนือของน้องเนี่ยมันต้องเป็นเส้นขนาดนี้นะ ทำไมลองคิดถึงทางรางรถไฟ รางรถไฟเนี่ยเวลาเรามองรางรถไฟไกลๆเนี่ย เส้นขนานสองเส้นจะไปตัดกันที่ infinity ถูกไหม เส้นขนานสองเส้นนี่จะวิ่งไปตัดกันที่ infinity เพราะฉะนั้นแปลว่าคนสองคนคนที่ยืนอยู่ที่ขั้วโลกเหนือดาวเหนืออยู่เหนือหัวทุกอย่างหมุนรอบดาวเหนือเรียกเรียกว่าหมุนรอบ North Celestial Pole ดีกว่าดาวเหนือแค่ไปใกล้ๆจุดนั้น คนนี้เนี่ยทุกอย่างก็ต้องไปหมุนรอบอันนั้นเหมือนกัน แต่จุดนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนดาวมันไกลมากนะไอ้จุดหมุนบนท้องฟ้ามันไกลมากเพราะนั้นเส้นขนานที่ชี้ไปที่จุดเดียวกันสองอันเนี่ยชี้ไปเนี่ย นั่นคือจุดที่มันหมุน แต่คนคนนี้ไม่ได้เห็นว่ามันอยู่ตรงหัวนี่ หัวเขาคืออันนี้นี่คือ zenith เขา ถูกไหม zenith เนี่ยมันเอียงทำมุมกับ ตรงเนี้ย เป็นมุมละติจูด ใช่ไหมนี่ละติจูดเห็นไหม เนี่ยละติจูด ปุ๊บเขาอยากได้มุมนี้เป็นเท่าไหร่ เพราะนั้น เอ็น ซี พี เนี่ยจะทำมุมกับ zenith ก็คือ เก้าสิบ องศาลบละติจูดอ่ะเห็นไหม นี่นี่คือแกนที่อยู่ตรงกลางเลยระหว่างเหนือกับใต้ถูกไหมเส้นที่อยู่ตรงกลางระหว่างเหนือกับใต้เนี่ยเดี๋ยวเรามีชื่อเรียก เส้นนี้เรียกเส้นศูนย์สูตรบนท้องฟ้าเรียกเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า celestial equator เพราะนั้นเห็นไหมนี่ละติจูดนี่เก้าสิบลบละติจูดนั่นแปลว่าเกิดอะไรขึ้น zenith เนี่ยจะอยู่ห่างจากแกน ที่มันหมุนเนี่ย พี่เรียกแกนนี้แล้วกัน เป็นมุมเก้าสิบลบละติจูด ถ้าไปดูในคอร์สพี่หรืออะไรมอต้นเนี่ยพี่จะทำอีกวิธีหนึ่งพี่ก็เลยเลือกวิธีนี้ถ้ามอต้นเนี่ยพี่จะสอนอย่างนี้ ถ้าตรงไหนทิศเหนือ แกนหมุนหรือเรียกว่า เอ็น ซี พี เนี่ยจะอยู่สูงจากทิศเหนือตามละติจูดอ่าพี่จะพิสูจน์แบบนั้นเสมอแต่วันนี้พี่ทำอีกแบบเพื่อพิสูจน์ย้อนกลับแล้วดูว่าเอ้ยตรงกันเป๊ะเลย เอ็น ซี พี ห่างซีนิตเก้าสิบลละติจูดแต่ซีนิตอยู่ห่างจากพื้นเก้าสิบนี่งั้นนี่ก็ละติจูด เห็นไหมวันนั้นตอบข้อนั้นที่เป็นละติจูด สูงขึ้นมาเนี่ย อ่ะ วงที่แบ่ง ระหว่างเหนือกับใต้เป๊ะๆ นี่เหนือกับใต้ ดาวฟากเหนือกับดาวฟากใต้เรียก Celestial Equator คือคือตรงกลางระหว่าง เอส ซี พี กับ เอส ซี พี North กับ South Celestial Pole มุมมันหนึ่งร้อยแปดสิบงั้นตรงกลางคือเก้าสิบเห็นปะเนี่ยเก้าสิบ เห็นไหม เก้าสิบงั้นนี่เก้าสิบลละติจูดงั้นมุมนี้ก็เป็น ละติจูด มันถึงได้เป็นสิบห้าตรงนี้ในข้อสอบ งั้นเห็นไหมดาวที่ขึ้นตะวันออกเป๊ะๆโลกโลกหมุนนี้ งั้นดาวก็จะหมุนย้อนกลับหมดเลยอย่างนี้ ดาวที่ขึ้นตะวันออกเป๊ะๆ ตกตะวันตกเป๊ะๆดาวขึ้นตะวันออกเฉียงเหนือตกตะวันตกเฉียงเหนือดาวตะวันออกเฉียงใต้ตกตะวันตกเฉียงใต้ แต่อันนี้ อันนี้พี่ถามไม่เล่นนะดาวขึ้นเอียงจากตะวันออกมาสิบองศาในมุมทิศราบเนี่ยสิบองศาตรงนี้มันตกไปก็จะเอียงตะวันตกสิบองศาเห็นไหม มันสมมาตรกันเลยเป๊ะๆสิบสิบองศาเหมือนกันเป๊ะ คลาสสิก แต่สิ่งที่มันน่ารักมากๆของอันนี้นะครับที่มันเจ๋งมากๆเลยคือ ดาวทุกดวงมันจะโคจรขนานกับไอ้แกนหมุนเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นแล้วเราก็หมุนถูกไหมแล้วมีลูกบอลลูกหนึ่งเอาไม้เสียบแล้วเราจิ้มจิ้มจิ้มเป็นดาวแล้วเราหมุนทุกอันก็จะหมุนรอบไอ้แกนนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นสมมติน้องมีดวงอาทิตย์อันหนึ่งที่มันเอียงไปทางใต้เนี่ย มันก็จะหมุนขนานกับไอ้อันนี้หมดเลย งั้นน้องรู้อยู่แล้วว่าตอนที่ดวงอาทิตย์เอียงไปทางใต้สุดเนี่ยมันจะเอียงมาจากตอนที่มันตะวันออกตะวันตกเป๊ะๆเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า โดยประมาณ เห็นปะทำไมพี่วาดเลย nadir เดี๋ยวน้องลองคิดนะ เพราะ zenith ถึง ซี อี latitude งั้น nadir ถึง ซี อี ก็ latitude ใช่ปะมุมตรงข้ามงั้นนี่ latitude งั้น nadir ไป ซี อี ก็ ยี่สิบสามจุดห้า ลบ latitude เนี่ยเห็นปะความจริงมันคำนวณเป็นตรีโกณเป็นเลขาคณิตได้เลยเรื่องนี้เจ๋งมาก เพราะฉะนั้นเห็นไหม ยี่สิบสามจุดห้า คือไอ้วงเนี้ยมันขยับลงมา ยี่สิบสามจุดห้า เนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า หมดเลย ถูกป่ะไอ้เส้นปะคือด้านหลังนะ เนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า คือวงนี้ มันเป็นภาพสามมิตินะย้ำอีกรอบ เห็นว่ามันขยับลงมา ยี่สิบสามจุดห้า งั้นคำถามคือ พอมันขยับมา ยี่สิบสามจุดห้า มาทางใต้เนี่ย ไอ้มุมของดวงอาทิตย์ตอนขึ้นเนี่ยนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ มันเอียงทำมุมกับตะวันออกใช่ ยี่สิบสามจุดห้า ไหม นี่เป็นภาพสามมิติแล้วนะครับย้ำอีกรอบ ตลกแล้วถูกป่ะ ไม่ใช่แน่ๆเพราะตะวันออกมันต้องเอียงลงมาตรงนี้ถึงจะเป็น ยี่สิบสามจุดห้า ลองคิดง่ายๆนะ เดี๋ยวพี่จะวาดภาพหนึ่งให้เข้าใจง่ายๆสมมตินี่ตะวันตกแล้วกันดูภาพนั้นนะลองดู ดวงอาทิตย์เนี่ยเคยตกตะวันตกเป๊ะนี่คือวันที่กลางวันเท่ากลางคืน day เท่ากับ night วัน equinox อีกวันหนึ่งเนี่ยดวงอาทิตย์เอียงลงมาข้างล่างเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า ทางใต้ นี่เป็นวันที่เป็น Southern Solstice พี่ย่อว่า เอส เอส แล้วกันนะ มุมตรงเนี้ยเขาวัดมาแล้วว่ามันขยับลงมา ยี่สิบสามจุดห้า ขยับลงมาตั้งฉากเลยนะเพราะมันต้องไหลลงมาทั้งวงถูกป่ะ น้องคิดดูนะ ไหลลงมามุมนี้ ยี่สิบสามจุดห้า คิดว่านี้จะเป็น ยี่สิบสามจุดห้า ไหม และนี่นี่ไม่ใช่ปีทาโกรัสได้นะมีโรงเรียนหนึ่งสอนตอนม.ต้นเนี่ยเขาคิดว่าอยากจะหาอันเนี้ยเขาปีทาโกรัสไม่ได้นะครับ เพราะนี่เป็นเหมือนผิวส้มอันนี้ยากเกินไปเนอะมันอยู่ในค่ายสมนดาราศาสตร์อะไรพวกนี้หรือว่าเรียนตอนมหาลัย คือตรีโกณปกติเราทำบน แผ่นแผ่นราบๆถูกไหมแต่น้องลองคิดภาพผิวส้มนี่น้องมีลูกบอลอย่างเงี้ยน้องวาดสามเหลี่ยมบนผิวส้มอ่ะ มุมภายในมันไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ มุมภายในมันจะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบได้น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบได้เพราะผิวมันโค้งไงเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยน้องดูความโค้งของผิวนะ มุมมันน่าจะมากกว่า ยี่สิบสามจุดห้า แน่ๆซึ่งความจริงมันคำนวณได้ด้วยแต่สำหรับเด็กมอต้นอะไรพวกนี้ไม่ต้องคิดนะสำหรับเด็กโอลิมปิกก็ไป search คำว่าทรงกลมท้องฟ้า Celestial Sphere เขาจะมีตรีโกณทรงกลม อะไรพวกนี้คำนวณพวกนักดูดาวสมัยก่อนต้องใช้เอ่อทหารเรือสมัยก่อนต้องใช้ในการดูดาวแล้วคำนวณว่าเวลาพระอาทิตย์ขึ้นตกเป็นยังไงเราจะเดินทางยังไงมันจะบอกทิศได้เลยทันทีแล้วตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนี้ latitude longitude เท่าไหร่มันคำนวณพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับก็อันนี้พี่ฝากไว้นะครับว่าจริงๆอ่ะมันเลือก choice ได้แต่ว่า <laughs> ข้อสอบมันผิด โอเคนะ ก็ขอบคุณมากครับที่ดูกันจนจบนะพี่สัญญาว่าถ้า มีข้อสอบอะไรมาให้พี่จะพยายามมา เผยแพร่ให้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์เรามากนะปีนี้ก็คือชวนป่วยนะครับยาสมุนไพรลูกตันยูนะครับทั้งให้ทั้งลูกอมมาอร่อยมาก <laughs> เด็กกินหมดเรียบร้อยทั้งยาแก้เจ็บคอนะครับพี่ยังกินอยู่ทุกวันนี้เลย <laughs> ชวนป่วยเนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนการศึกษาแล้วมันก็ คิดว่า เด็กทุกคนคงเอาไปใช้แล้วก็ทำให้มัน ส่งต่อไปเรื่อยๆนะของพวกนี้มันก็ ถ้ามันได้ทำได้มีโอกาสได้เห็นเนี่ยพี่คิดว่าเด็กทุกคนนะไม่มีใคร ไม่เก่งไม่ฉลาดหรือไม่ควรจะได้รับอะไรพวกนี้หรอก ก็ส่งต่อไปเรื่อยๆถ้าน้องมีโอกาสเมื่อไหร่ก็ในอนาคตเนี่ย ก็ส่งต่อไปให้รุ่นต่อไปส่งต่อไปให้คนอื่นมีโอกาสไปสอนคนอื่นหรือว่าเรื่องอื่นๆที่น้องถนัดไม่จะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยพี่ฝากด้วยโอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ตั้งใจดูถึงตอนนี้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ